ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันนะครับ ของวิทยุรุ่นนี้นะครับผมว่าใช้ยังไงนะครับผม อ่าตัวนี้ถ้าเกิดดันมาข้างหน้านะครับ จะเป็นการลด channel
Four, three, three, three,
ดันขึ้นคือการเพิ่ม channel นะครับ
three, three, four, four,
แต่หากต้องการเพิ่ม channel แบบรวดเร็วนะครับผมก็คือดันลงนะครับผมดันลงค้างไว้
four, two, four, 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 four.
ถ้าต้องการดูแบตเตอรี่ในเครื่องนะครับ ก็คือกดปุ่มเปิดสองครั้งนะครับ มันจะโชว์แบต นี่ครับ มันจะโชว์แบตเตอรี่ให้เราดู อ่ามาดูตัวต่อไปนะครับผมเป็นตัวการค้นหาการสแกนนะครับ ก็คือกดปุ่มลบค้างไว้นะครับ จะเป็นการค้นหาตัวสัญญาณนะครับ
Scanning. On.
อ่าตัวนี้มันก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับผม เป็นตัวค้นหาสัญญาณนะครับ หากต้องการปิดตัวสแกนนี้ก็คือกดตัวลบค้างไว้เหมือนเดิม
Scanning.
ก็คือจะหยุดที่ channel ที่เราเข้ามาล่าสุดนะครับผม แล้วก็หากต้องการดูแบตเตอรี่นะครับ ก็คือกดปุ่มเปิดปิดครับผมอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ เป็นตัวเช็คคลื่นสัญญาณของวิทยุตัวนี้นะครับโดยการกดปุ่มบวกนะครับตัวนี้ค้างไว้นะครับ ก็สามารถเช็คคลื่นได้นะครับว่าคลื่นดีหรือไม่ดี